สวัสดีจ้าพี่น้องสาวเอ็มคนพเนจรจ้าพี่น้องหลังจากที่มื้อนี้อีกแล้วอีกมื้อนึงที่ว่าสาวเอ็มเขามาทางหญ้าอยู่ในไฮจ้าพี่น้องแล้วก็ เอาแนวกินมาเฮ็ดกินตอนเที่ยงน้ำจ้าพี่น้อง มื้อนี้สาวเอ็มซีเฮ็ด นี่จ้าพี่น้อง กำลังซอยหมูอยู่พี่น้องคั่วหมูใส่ใบบอกมะระขี้นกจ้า นี่ กำลังซอยหมูจ้าพี่น้อง
หมู ไม่ใช่เลี้ยงผานะ
<laughs>
<laughs> เสือดำป่ะ
บ่บ่มีดอก <laughs> บ่มีดอกจ้าพี่น้อง วันนี้ปู
หาคุกมาให้กูเยอะ
หาคุกใส่เจ้าของอีกแล้ววันนี้พี่น้อง สาวเอ็มซอยหมูจักแป๊บนึงกันจ้ะพี่น้อง จ้าพี่น้อง ตัดตะไคร้จ้ะพี่น้องตะไคร้จักต้นสองต้นจ้ะพี่น้อง เอาไปตำใส่พริกใส่เกลือกันจ้ะมัน นี่ตะไคร้นี่สาวเอ็มก็ปลูกเองเด้อพี่น้องเด้อ ป้าบันนี้พี่น้อง
รู้พร้อม
ซอยตะไคร้จ้ะพี่น้อง
จิตตสังขารจำ
สี่หน่วยกับพ่อ
หายใจออก เธอย่อมทำการฝึกหัดศึกษาว่า
เอเออสี่กับพ่อ
เราเป็นผู้เห็นซึ่งความจางคลายอยู่เป็นประจำ
ใส่เกลือจ้าพี่น้องมัน
หายใจเข้า
โอ้ลมแห้งๆลมเย็นดี ใส่เกลือเล็กน้อยจ้าหน่อยเดียวหน่อยเดียวพี่น้อง เดี๋ยวสีเข้มเดี๋ยวสีเข้มเอา นี่ก็ตำโลดจ้ะบัดนี้พี่น้องสาวเอ็มสิตำเลยเด้อมัน ตำพริกตะไคร้พี่น้อง จ้าพี่น้องสาวเอ็มตำ
ว่าเราเป็นผู้รู้พร้อมเฉพาะซึ่งปีติ
ตะไคร้แล้วก็พริก เรียบร้อยแล้วจ้าบัดนี้พี่น้อง
หายใจออก
บัดนี้สาวเอ็มก็จิ เทใส่หม้อจ้าบัดนี้
เธอย่อมทำการฝึกหัดศึกษาว่า เราเป็นผู้รู้พร้อมเฉพาะซึ่งสุข หายใจเข้า ว่าเราเป็นผู้รู้พร้อมเฉพาะซึ่งสุข หายใจออก เธอย่อมทำการฝึกหัดศึกษาว่า เราเป็นผู้รู้พร้อมเฉพาะซึ่งจิตตสังขาร หายใจเข้า ว่าเราเป็นผู้รู้พร้อมเฉพาะซึ่งจิตตสังขาร
จ้าบัดนี้พี่น้องสาวเอ็มก็สิใส่เครื่องปรุงใส่ในหม้อแล้วจ้าบัดนี้
หายใจออก เธอย่อมทำการฝึกหัดศึกษาว่า
จังสิได้ไปคั่วทีเดียวพี่น้อง
เราเป็นผู้ทำจิตตสังขารให้ระงับ
ปลาแดกจ้า
หายใจเข้า
อืม
ว่าเราเป็นผู้ทำจิตตสังขารให้ระงับ
อืมซ้ำนี่แล้วจ้าพี่น้อง
หายใจออก
แล้วก็ผงชูรสจ้าพี่น้อง
เธอย่อมทำการฝึกหัดศึกษาว่า เราเป็นผู้รู้พร้ เฉพาะซึ่งจิต หายใจเข้า ว่าเราเป็นผู้
จะตายไหมเนี่ย
เฉพาะซึ่งจิต
ฮะ
หายใจออก
บ่ตายดอกหัวเถิกซื่อ
เธอย่อมทำการฝึกหัด
อืม
ๆป้าบัดนี้พี่น้องไปครัวจ้าบัดนี้ไปครัวหมูจ้าบัดนี้
ศึกษาว่า เราเป็นผู้ทำจิตให้ปราโมทย์ยิ่ง หายใจเข้า ว่าเราเป็นผู้ทำจิตให้ปราโมทย์ยิ่ง หายใจออก เธอย่อมทำการฝึกหัดศึกษาว่า
บัดนี้สาวเอ็มก็สิใส่น้ำจักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ
ตั้งมั่น
เพราะบ่ให้ติดหม้อพี่น้อง
หายใจเข้า ว่าเรา ตั้งมั่น หายใจออก เธอย่อมทำการฝึกหัดศึกษาว่า เรา
พี่น้องเห็นบ่เนี่ยเห็นบ่จ้า
ปล่อย หายใจเข้า
สาวเอ็มตะแคงหม้อให้ก็ได้
ว่าเรา ปล่อย หายใจออก เธอย่อม
ให้หมูสุกก่อนจ้าบัดนี้สาวเอ็มจังสิใส่
เรา
ใบบอกมะระขี้นก
ความเที่ยงเป็นประจำหายใจเข้า ว่าเรา
คันคันมันบ่นัวจังค่อยใส่น้ำปลาที่หลังจ้าพี่น้อง
หายใจออก เธอย่อม
แล้วพริกสดมาไหม
ศึกษาว่า
ฮะ
พริกสดเอามาไหม ฮะ
เอามาซื่อๆ
หายใจเข้า
อ่ากินดิบ
ว่าเรา ฟังจากกาย
คันคันมันบ่เผ็ดก็เดี๋ยวใส่ปากโลด
ทำการฝึกหัดศึกษาว่า เราเป็นผู้ฟัง
ๆอายุนี่แล้ว
เยอะ
เข้า ว่า
แน่แน่
เงี้ยวอายุมาแล้วครับ
กินข้าวแล้วค่ะ
กิน
กินข้าวก่อนคนเด้อพี่น้องเด้อ
อืมกินก่อนคนก่อนจะได้จะได้มีมารยาท
อืม
ประจำ หายใจออก อานาปาน
โลกส่วนตัวสูง
เจริญแล้ว
นี่จ้า หมูสุกแล้วจ้าบัดนี้บัดนี้สาวเอ็มซีใส่ใบบงมะระเอาเด้อบัดนี้
ลมหายใจออก เป็นครั้งสุดท้าย แล้วสิ่งนั้น
นี่พี่น้อง
จะเป็นสิ่ง
เป็นตัวแซ่บบ่
และหาไม่ หาใช่เป็นสิ่งที่เขาไม่รู้แจ้งไม่
อืม อายุไม่เอามานี่เร็ว
แล้วก็คั่วให้มันสุกจักหน่อยจ้าบัดนี้เนาะ
อืม
คั่วให้มันสุกจักหน่อย เป็นไดเป็นตาแซ่บบ่
แซ่บดิรอแล้วเนี่ยมันรอรอบสองแล้ว
<laughs> แบบว่าบ่ต้องใส่ผักขมพี่น้อง
ใส่น้อยไปน่ะยอด
ฮะ
ไอ้ยอดมะระใส่น้อยไป
มื้อนั้นก็สาวมาเบิดแล้ว
ได้ยัง
ได้ได้แล้วจ้าพี่น้องสุกแล้วจ้า เบิ่งเบิ่งเบิ่ง
มากิน มากินข้าวกับสาวเอ็มครับผม
นัวกำลังดีจ้าพี่น้อง
เชิญครับเชิญครับมากินข้าวนำกันครับผม
อืมเบิ่ง
มื้อมื้อเที่ยงครับ
แซ่บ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  บ่ต้องใส่ผักบ่ต้องใส่ผักผักขมผักอีขมเพราะว่าใบบอกมะระนี่มันก็สิออกขมหน่อยๆแล้วพี่น้อง
ปริเทวะ
นี่
กรณี ย่อมกระทำไว้ในใจโดยแยบคาย
จ้าพี่น้องกินข้าวกับสาวเอ็มจ้าพี่น้องข้าวเที่ยงจ้าพี่น้อง
จากภาย
คั่วหมูใส่ใบมะระขี้นกจ้าพี่น้อง
แห่งอวิชชานั้น
บอกมะระหน่อยจ้าพี่น้อง
จึงมีความ
มามามากินข้าวนำกันจ้าแซ่บๆพี่น้อง
เพราะมีความดับแห่งสังขารจึงมีความดับแห่งวิญญาณ เพราะมีความดับแห่งวิญญาณ
แซ่บเวอร์พี่น้อง
มีความดับแห่งนามรูป
แซ่บเวอร์
เพราะมีความดับแห่งนามรูปจึงมีความดับแห่งสลายตนะ เพราะมีความดับแห่งสลายตนะจึงมีความดับแห่งผัสสะ เพราะมีความดับแห่งผัสสะจึงมี
พายุไปไหนอะ
หืม
ความดับแห่งเวทนา
พายุไปไหนอะ
ไปใช้น้ำมันเนี่ย
เพราะมีความดับแห่งเวทนา
เหลือแต่ฆาตกรนั่งอยู่ข้างหลัง
ความดับแห่งตัณหา เพราะมีความดับแห่งตัณหาจึงมีความดับแห่งอุปาทาน เพราะมีความดับแห่งอุปาทานจึงมีความดับแห่งภพ เพราะมีความดับแห่งภพจึงมีความดับแห่งชาติ
แบบว่าบ่ต้องใส่ผักขมด้วยพี่น้อง
เพราะมีความดับแห่งชาตินั้นแลชรามรณะโสกะปริเทวะ ทุกขโทมนัสปายาสังทั้งหลาย
อืม
จึงดับสิ้นความดับลงแห่งกองทุกข์ทั้งสิ้นนี้ย่อมมีด้วยอาการอย่างนี้ดังนี้ ภิกษุทั้งหลายอริยสาวกในกรณีนี้ ย่อมกระทำไว้ในใจโดยแยบคายเป็นอย่างดีซึ่งปฏิจจสมุปบาทนั่นเทียว
เนาะ
ดังนี้ว่า อิมัสสมิงสติอิทังโหติ เมื่อสิ่งนี้มีสิ่งนี้ย่อมมี อิมัสสุปาทาอิทังอุปัชชติ
อืม
เพราะความเกิดขึ้นแห่งสิ่งนี้สิ่งนี้จึงเกิดขึ้น อิมัสสมิง
สุดยอดเลย
สติอิทังนะโหติ เมื่อสิ่งนี้ไม่มีสิ่งนี้ย่อมไม่มี อิมัสสะนิโรธาอิทังนิรุชฌติ เพราะความดับไปแห่งสิ่งนี้สิ่งนี้จึงดับไป ได้แก่สิ่งเหล่านั้น เพราะมีสังขารเป็นปัจจัยจึงมีสังขารทั้งหลาย
อืม
เพราะมีสังขารเป็นปัจจัย จึงมีวิญญาณ เพราะมีวิญญาณเป็นปัจจัยจึงมีนามรูป เพราะมีนามรูปเป็นปัจจัย
กินข้าวนำกันเด้อพี่น้องเด้อ
มีสลายตนะ
ลมพัดเย็นๆพี่น้อง
เพราะมีสลายตนะเป็นปัจจัยจึงมีผัสสะ เพราะมีผัสสะเป็นปัจจัยจึงมีเวทนา เพราะมีเวทนาเป็นปัจจัยจึงมีตัณหา
อืม
เพราะมีตัณหาเป็นปัจจัยจึงมีอุปาทาน เพราะมีอุปาทานเป็นปัจจัยจึงมีภพ เพราะมีภพเป็นปัจจัยจึงมีชาติ เพราะมีชาติเป็นปัจจัยชรามรณะโสกะ
ใส่ตั้งกะมังใบมะระพี่น้องยบเบิด
ปริเทวะ ทุกขโทมนัส อุปายาสะทั้งหลายจึงเกิดขึ้นครบถ้วน ความเกิดขึ้นพร้อมแห่งกองทุกข์ทั้งสิ้นนี้ย่อมมีด้วยอาการอย่างนี้ ทุกข์ทั้งสิ้นนี้ย่อมมีด้วยอาการอย่างนี้ เพราะความจางคลายดับไปโดยไม่เหลือแห่งอวิชชานั้นไม่มีอยู่
แซ่บหลายแซ่บหลายพี่น้อง
จึงมีความดับแห่งสังขาร เพราะมีความดับแห่งสังขารจึงมีความดับแห่งวิญญาณ เพราะมีความดับแห่งวิญญาณ
อืม
ความดับแห่งนามรูป เพราะมีความดับแห่งนามรูปจึงมีความดับแห่งสลายตนะเพราะมีความดับแห่งผัสสะจึงมีความดับแห่งเวทนา
บักพร้าวจ้ะพี่น้อง
เพราะมีความดับแห่งเวทนาจึงมีความดับแห่งตัณหา
อันนี้ก็ปลูกเองนี่พี่น้อง อันนี้ก็ปลูกเองพี่น้องเบิ่งเด้อมีแต่ของกิน
เพราะมีความดับแห่งตัณหาจึงมีความดับแห่งอุปาทาน เพราะมีความดับแห่งอุปาทานจึงมีความดับแห่งภพ
คือบ่เนาะ
เพราะมีความดับแห่งภพจึงมีความดับแห่งชาติ
อืมโอ้คือคือคือ โอ้โห
ความดับแห่งชาตินั้นแลชรา
อืม
มรณะ โสกะ ปริเทวะ
คือคือ
โทมนัสอุปายาสะทั้ง
ลาวเอ้ย
คือบ่พี่น้อง
หลาย จึงดับสิ้นความดับลงแห่งกองทุกข์ทั้งสิ้นนี้
อืม
ย่อมมีด้วยอาการอย่างนี้ดังนี้
เดี๋ยวเบิ่งพี่น้อง กำลังกินพี่น้องกำลังกิน อันนี้ก็ปลูกเองพี่น้องในไฮในไฮพี่น้อง
การแห่งวิมุตติให้ถึงที่สุด
เดี๋ยว
เมขิยะ ธรรมทั้งหลายห้าประการ เป็นไปเพื่อความสุขรอบของเจโตวิมุตติที่ยังไม่สุกรอบ
สดชื่น หวานหวานเจี๊ยบเลยพี่น้อง
ห้าประการอย่างประการ
เชื่อนึกก็ถีบตกแค่นะ
ห้า เมขิยะ ในกรณีนี้ ภิกขุเป็นผู้มีมิตรดี มีสหายดี มีเพื่อนดี เมขิยะ
อืม
นี้เป็นธรรมข้อที่หนึ่ง
อืม
เป็นไปเพื่อความสุขรอบของเจโตวิมุตติที่ยังไม่สุกรอบ เมขิยะ ข้ออื่นยังมีอีก คือภิกขุเป็นผู้มีศีล
กินน้ำ
สำรวมแล้วด้วยการสำรวมในปาฏิโมกข์
น้ำบักพร้าวนี่มีประโยชน์เด้อพี่น้อง เบิ่ง
พร้อมด้วยมารยาทและโคจร
เพิ่นว่าซอยขับล้างสารพิษว่าซั่นแต่ว่าต้องเป็นมะพร้าวบอกบักพร้าวที่ว่าเฮาปลูกเองเด้อพี่น้อง
เป็นผู้มีกิเลสคนทั้งหลายแม้เพียงประมาณน้อย
บ่บ่มียา
สมาทานอยู่ในสิกขาบททั้งหลาย เมขิยะ นี้เป็นธรรมข้อที่สอง เป็นไปเพื่อความสุขรอบของเจโตวิมุตติที่ยังไม่สุกรอบ
อืม
เมขิยะ
แป๊บนึง
ข้ออื่นยังมีอีก คือภิกขุเป็นผู้ได้ตามปรารถนา
อืม
ได้ไม่ยาก ได้ไม่ลำบาก ซึ่งธรรมกถา
อืม
อันเป็นเครื่องขูดเกลากิเลสอย่างยิ่ง เป็นที่สบายแก่การเปิดโลกแห่งจิต
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ได้แก่ อัปปิชกถา เรื่อง ปรารถนาน้อย สังยุตติกถา
อืม
เรื่องสันโดษ
อืม เดี๋ยวเบิ่งพี่น้อง
ปวิเวกกถา
บักพร้าวอ่อนบักพร้าวอ่อนพี่น้อง
เรื่องความสงบ อสังสังฆกถา เรื่องไม่
นี่
วิริยารัมภกถา เรื่องมีความเพียร ศีลกถา เรื่องศีล
อืม
สมาธิกถา เรื่องสมาธิ ปัญญากถา เรื่องปัญญา
ฟิน
วิมุตติกถา
เอาละพี่น้อง
เรื่องวิมุตติ
คลิปนี้ก็
วิมุตติญาณทัศนกถา
ตำนี้ละพี่น้อง เปื้อนไปเบิดแล้วพี่น้อง
วิมุตติญาณทัศนะ
คลิปนี้ก็สวัสดีกันเด้อพี่น้องเด้อ อย่าลืมติดตามสาวเอ็มกับบ่าวผู้คลิปต่อไปเด้อจ้าพี่น้องเด้อสวัสดีจ้า
ยัง เป็นธรรมข้อที่สาม แห่งความ ความสุกรอบ
อืม สวัสดีครับผม
เจ็ด ที่ยังไม่สุกรอบ เจ็ดยัง
พายุไปไหนเนาะ